หนูต้องเข้าข้างย่านะรู้ไหมคะ หนูต้องเข้าข้างย่านะ <laughs> ไม่ได้ อากิบว่าอะไรย่า หนูต้องเข้าข้างย่า เพราะตุย่า ย่ากับหนู หนูเป็นตัวหารของย่า รู้ไหม ย่าเหนื่อยย่าก็ต้องเล่น หนูก็ต้องรับผิดชอบ งั้นบอกหวยย่ามา แต่ย่า ไม่ได้ หนูต้องตัวเป็นตัวหารนะ ไม่ต้องทำหน้าอย่างนี้ ไม่ได้ ต้องเป็นตัวหาร เพราะ ย่าใช้ทุกวันต้อง ย่าต้องมีส่วนร่วมด้วย รู้ไหม
เนี่ย
รู้ไหม
เจ้าไม่ได้ไปซื้อหวยด้วยนะ
นี่ถ้าเจ้าบอกหวยถูกอ่ะ ย่าก็ได้ ถ้าเจ้าบอกหวยไม่ถูก ย่าก็ไม่ได้ เวลาอากิบด่า
โอ้ ยืนอย่างเงี้ย
เวลาอากิบด่า เจ้าก็ต้องรับผิดชอบด้วย ใช่ไหม เข้าใจไหม รับผิดชอบย่าด้วยนะ
เจ๊ป่ะ
ฮะ
ไหนเป็นกูอ่ะ
ฮะ รับผิดชอบร่วมกันนะ ถ้าบอกหวยไม่ถูกอ่ะ โดนอากิบด่า เจ้าต้องรับผิดชอบ รู้ไหม รู้เปล่า
ดูตีนเย็นเลย
ต้องรับผิดชอบย่าด้วยนะ เวลาอากิบด่า ไม่ใช่เข้าข้างอากิบ รู้ไหม เออ
เออ
เออ ต้องรับผิดชอบร่วมกัน เวลาอากิบด่า
เออ ถอนหายใจ
เออ พอย่าเหนื่อย เหนื่อยเลี้ยงหนูอ่ะ ย่าก็เลยต้องเล่น พอเล่นย่าเล่นสิถ้าย่าเสีย โดนด่า เจ้าต้องรับผิดชอบ รู้เปล่า
ตะกะอะไรวะเจ้าบอกตะกะอะไรอ่ะ
เอ๊ะ รู้เปล่า รู้เปล่า
งงเลย
รับผิดชอบร่วมกัน ผมบังตานะหลาน <laughs> ทิ่มตา
อ๋อ